ค่าโทรศัพท์ ค่าผ่อนมอไซค์และค่าห้องที่เราค้างเขาเขาจะมาไล่แล้วนะ
ข้าทำให้นักพนันน่ะ รวยกันมาหลายรายแล้ว
เพียงความจนจะถูกปัดเป่าด้วยความดี
นี่ก็พกของมาด้วยวะเนี่ย
บันทึกกรรมยาแก้จนเสาร์นี้
ฝากซ่อมด้วย
แหม
ไปด้วยเด่น
มาดิ
ครับครับ
เชี่ยวเชี่ยวเชี่ยวมันบังเชี่ยวสนุกว่ะ
ฉีดตัดต้นไม้เลย
อานันจะเกอัปปจิป จะเอนามาเจปดปดปด อานันทปันเดีย การโดนน้ำนั้นขันมันเลย ไว้เด็กก็พกของมาด้วยวะเนี่ย เอ็งมีเรื่องเดือดร้อนอะไรมา เอ็งมีเรื่องเดือดร้อนมาใช่ไหม
และ action
โอมนะโมพุทธายะ ตัวเป็นของมึง ใจเป็นของมึง เสกสมเพียงมึงปรารถนาเพียงมึง
แต่ว่าปล่อยไปอยากปล่อยไปกับพี่หนุ่ยอะไปเดินสยามเดิน
พอพี่ดีดนิ้วเป๊ะ แต่ว่าจังหวะตรงที่ยืนดูเนี่ยใส่ใส่ใส่แบบใส่อารมณ์
อะไรครับ
สุดยอดไปเลย ผู้หญิงว่ะ
โอ้ อะไรวะเนี่ย ไม่เล่นการพนันอีกแล้ว พี่สาบานเลย
พี่บอกกับพ่อแม่ตาล ว่าพี่จะไม่ทำให้ตาลลำบาก
นี่ก็เหลืออยู่มาม่าสองกล่องสุดท้ายละที่กักไว้ให้อะฮะก็บุญแล้วตั้งแต่ท้องมาเนี่ยเคยได้กินไหมของบำรุงอะซุปไก่รังนกที่เคยได้แตะไหม
ได้ครับ
จังหวะมันจะทำให้จะทำให้คนดูเชื่อว่าผู้หญิง ดุเลย
เออพี่เก้ตัดตัดไฟก่อนนะ
ค่าผ่อนโทรศัพท์ ค่าผ่อนมอไซค์ ค่าผ่อนเตียง ค่าผ่อนทีวี อ่ะ เอาไปหมดนี่เลย
เราก็อยู่ที่นี่กันไปก่อนแล้วกันนะ อย่างน้อยอ่ะค่าเช่าบ้านก็ไม่ต้องเสีย อาหารก็น่าจะถูกกว่าที่กรุงเทพนะ
แล้วอยู่ที่นี่จะทำอะไรกันนะพี่ ฉันเองก็รู้จักใครด้วย
ขอบคุณมากครับ